นี่แม่ทำไมแม่ดื้ออย่างนี้เนี่ยแม่ฮะ นี่พ่อก็ตายไปแล้ว แล้วแม่ดูสิ เนี่ยอย่างนี้แม่จะอยู่ยังไงคนเดียวอ่ะ
แม่อยู่ได้แม่ไม่เหงา แม่ชอบบรรยากาศที่นี่มากกว่า
ไม่ได้หรอกแม่ใครเขารู้เข้าพวกฉันจะโดนว่าเอาว่าไม่ดูแลแม่ทิ้งให้แม่อยู่คนเดียวเนี่ย
อืม
<laughs> ใครเขาจะว่าก็ช่างเขาสิแม่อยู่เนี่ยมีอะไรทำตั้งเยอะตั้งแยะทำโน่นทำนี่ปลูกผักไปเรื่อยเปื่อย
พอเลยต่อไปเนี้ยพวกฉันจะดูแลแม่เอง
แต่ว่า
เงียบแม่ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น เม ยายมาแล้วลูก
สวัสดีค่ะยาย
สวัสดีจ้ะ
พ่อกับแม่นี่เก่งนะเนี่ยไปพายายมาจนได้เนี่ย
นี่อย่ามัวแต่พูดมากอยู่เลย รีบพายายไปพักที่ห้องก่อนเลยปะ
เมย์ไม่ว่างหรอกนะพ่อ คือเมย์จะออกไปข้างนอกอ่ะ พอดีเมย์นัดเพื่อนไว้เมย์ไปก่อนนะ
นี่ นี่แม่ ผมก็รีบเข้าไปเคลียร์งานข้างในก่อนเหมือนกันน่ะ
นี่คุณ
หวานไม่เป็นไรหรอกลูกห้องเดิมใช่ไหมเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเองได้
พอดีฉันอยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเสร็จแล้วฉันตามขึ้นไปนะแม่นะ จ้ะ แม่ วันนี้แม่กินข้าวคนเดียวไปก่อนนะพอดีเพื่อนพี่เอกเขามากินเลี้ยงที่บ้านน่ะ
แล้วหวานไม่กินกับแม่เหรอลูก
อ๋อ ไม่ละจ้ะช่วงนี้หวานงดมื้อเย็นนะแม่ ไปละ
นั่นแน่ แอบกินข้าวคนเดียวเหรอจ๊ะยาย
เมย์มานั่งกินเป็นเพื่อนยายไหม
เมย์กินมาแล้วอ่ะยาย แต่เดี๋ยวเมย์นั่งเป็นเพื่อนยายนะ
นี่ฉันบอกว่าไม่ให้ไปไงฮะกว่าจะเรียนเลิกมันก็เย็นแล้วอ่ะ
แต่เมย์ไปติวนะพ่อ แล้วก็มีแต่เพื่อนผู้หญิงทั้งนั้น
ฉันไม่สน บอกว่าไม่ให้ไปก็ไม่ให้ไปสิ
ยังไงก็ต้องเชื่อใจลูกมันบ้างลูกมันโตแล้ว
แม่ นี่มันไม่ใช่เรื่องที่เชื่อใจหรือไม่เชื่อใจใครแต่สังคมทุกวันนี้มันอันตรายแม่จะรู้อะไร
แต่แม่ว่าควรจะฟังเหตุผลลูกมันบ้างนะ
แม่หยุดพูดเถอะ คนรุ่นแม่ไม่ทันคนสมัยนี้เขาหรอก ไปรอที่โต๊ะกินข้าวไปเดี๋ยวฉันหาข้าวไปให้กิน ไปสิ โถแม่ฉันก็เดินหาแทบแย่ เข้าบ้านกันเถอะปะจะมืดแล้ว แม่ พวกฉันไม่มีเวลามาคอยเฝ้าคอยตามหรอกนะ หัดฟังพวกฉันซะบ้าง
หายไปไหนกันหมดเนี่ย
เฮ้ย ยาย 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 ยาย
โอ้ย ว่าไงเมย์เจอไหม
ท่านาก็ไม่มีเหมือนกันพ่อ
นี่ พ่อไปหาที่สวนเนี่ยก็ไม่เจออ่ะโอ้หาจนเหนื่อยเลยนะเนี่ย
ฉันก็ไปดูมาจนทั่วบ้านแล้ว นี่แม่ไปไหนของเขาเนี่ย
แม่ไปไหนเนี่ย
ก็สวย อุ๊ย ยายฟื้นแล้วพี่ตี ยาย
ยายอยู่ที่ไหนนี่ลูก
อาณาจักรของพวกเราเองยาย <laughs> ว่าแต่ยายอะ เป็นไงบ้าง
ยังรู้สึกมึนๆอ่ะ เออยายเป็นอะไรเหรอ
พอดียายเป็นลมอยู่ตรงถนนฝั่งโน้นนะจ๊ะพี่ตีเขาเห็นเข้าเขาก็เลยพายายมาพักที่นี่ก่อนจ้ะ
ว่าแต่ยายอะ อยู่ที่ไหน เดี๋ยวฉันสองคนจะไปส่ง หรือมีเบอร์โทรไหมอะเดี๋ยวโทรติดต่อญาติให้
เออ นั่นสิยายมีเบอร์โทรจ๊ะ
ยายยายจำอะไรไม่ได้หรอก แล้วก็ไม่มีเบอร์ติดต่อด้วย
โอ้ งั้น ยายคงต้องพักบ้านพวกหนูไปก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวฉันให้พี่ตีอ่ะไปช่วยประกาศตามหาญาติให้ดีไหม
นี่ ยาย หิวไหม
หิวจ้า
เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้อร่อยๆเลย
<laughs> พี่ตีทำกับข้าวสุดยอด
ดี ดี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 แต่แต่ต้องให้ยายอยู่ที่นี่นะ
<laughs> ได้สิจ๊ะ พี่โชว์ฝีมือสุดๆเลย
ได้เดี๋ยวจัดการให้
หิวเหมือนกัน
หิวอ่ะ พี่ก็หิว
อันนี้แกะหมดเลยใช่ไหมลูก
โถยายยายนอนพักเถอะไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวฉันทำเอง
โอ้ยไม่ได้สิยายกินข้าวของเองก็ต้องช่วยทำงาน
ขยันจังนะยาย
อืมไม่ใช่สิ <laughs>
มาช่วย
ฝามันอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้
นี่อันนี้ราคาดี
ดีแล้ว นี่ได้หลายตังค์เลยนะเนี่ย พี่ตียังไม่มีญาติของยายติดต่อมาอีกเหรอ
อืมแต่ดูยายแกไม่ทุกข์ร้อนเลยนะ ยิ่งมีความสุขอีกที่ไม่มีใครติดต่อมา
อืมนั่นสิ
ยายแยกของเสร็จแล้วนะ
โอ้โห ยาย แยกเสร็จเร็วจัง แบบเนี้ยฉันจะมีตังค์จ่ายแล้วเนี่ย
อืมแค่มีข้าวให้ยายกินมีที่ให้ยายนอนยายก็พอใจแล้ว
ยายแล้ว ยายไม่คิดถึงลูกถึงหลานยายเหรอจ๊ะ
<laughs> ยายว่า ยายอยู่ที่นี่มีความสุขกว่า ดูยายมีคุณค่ากว่า
ยาย ผลขอโทษนะจ๊ะ ผลไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก อย่าเพิ่งไล่ยายกลับบ้านนะ ให้ยายอยู่ที่นี่ก่อนนะ
จ้ะ
คุณแม่ครับ
เอก แม่ขออยู่ต่อนะเอกหวาน
นี่แม่จะอยู่ที่นี่ได้ยังไง ดูสภาพความเป็นอยู่สิสกปรกจะตาย ต่างจากบ้านเราเลยนะแม่
ใช่ มันไม่เหมือนบ้านหวาน แต่แม่อยู่แล้วแม่รู้สึกว่าแม่มีค่าแม่มีความสุขมากกว่าอยู่บ้านหวานซะอีก
แม่หมายความว่าไงครับ แม่หาพวกเราเนี่ยดูแลแม่ไม่ดีอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษนะครับ คนรุ่นยายสิ่งที่ต้องการไม่ใช่ความใหญ่โตหรือความสะดวกสบายของบ้านนะครับ
แต่มันเป็นความรัก ความเอาใจใส่มากกว่า คุณลองคิดดูนะคะ ถ้าลูกหลานคุณมองข้ามไปข้ามมา คุณก็จะรู้สึกไร้ค่าเหมือนกัน
อย่าปล่อยให้ท่านอยู่เพียงลำพังตามความรู้สึกเลยครับ คุณลองคิดดูนะ
ตีก็ไม่ต้องไปเก็บขยะแล้วมา ลงเหวี่ยงแหหาปลาเลี้ยงเป็ดอืม เนอะ ช่วยยายทำสวน
คุณยายดูมีความสุขจริงๆเลยนะคะ
เพื่อความสุขของแม่ เราคงต้องยอมให้แม่กลับมาอยู่บ้านนะพี่
นี่ดีนะที่ตีกับฝนนะเขายอมมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ที่นี่เนี่ย แต่ต่อไปเนี่ยนะ พวกเราก็ต้องหมั่นมาเยี่ยมแม่ที่นี่บ่อยๆกันแล้วกันนะ